โอเคผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะผมก็จะพามาดูภาพของตัว Vivo X300 Pro นั่นเองนะผมซึ่งบอกเลยว่านะครับเครื่องนี้นี่คือเขาเรียกว่าอมตะในเรื่องของภาพกันเลยทีเดียวนะผม <laughs> จริงๆมันขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยเอาเป็นว่าคือค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับทั้งเรื่องของภาพและงานวิดีโอกันเลยทีเดียวนะผมจริงๆมันดีตั้งแต่ X200 Pro แล้วนะผมนะคือ X200 Pro นี่ก็เรียกว่าประทับใจจนชนิดที่ว่าแบบโอ้โหมันจะมีมือถือรุ่นไหนได้บ้างนะผมที่สามารถทำใกล้เคียงอย่างนี้ได้บ้างอะเนาะ ซึ่งอย่างแรกนะผมให้เปิดดูก่อนนะครับสิ่งที่ทำให้โทรศัพท์รุ่นนี้มันว้าวเลยก็คือตัว telemacro นั่นเองนะผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เล่นมือถือมาเยอะๆนะผมทั้ง iPhone Samsung อะไรอย่างนี้นะครับมันไม่มี telemacro นะผมมันมีแต่ macro แบบ จ่อใกล้ๆนะครับแล้วแสงมันก็มืดซะเหลือเกินเนาะเห็นไหมจ่อใกล้ๆอย่างนี้ดีกว่า นี่เห็นไหม มันจะใกล้อย่างนี้นะผมแต่ telemacro เนี่ยคือการใช้เลนส์ 3.5x เนี่ยซูมลงไปนะผม เห็นไหมแล้วระยะความใกล้ของมันเนี่ยเห็นนะ เท่านี้นะผมนี่คือเลนส์ tele นะครับคือถ้าเป็นมือถือรุ่นอื่นๆเนี่ยอย่างนี้เนี่ยหายากมากนะครับในระยะแค่นี้ แต่สามารถโฟกัสได้นะผมมันทำให้สามารถถ่ายภาพได้แบบอลังการนั่นเองนะผมแบบภาพเล็กๆอะไรอย่างนี้นะผมเดี๋ยวผมให้ดูนะผมว่ามันเป็นยังไงกันบ้างอะเนาะอันนี้ผมก็ได้ลองถ่ายมาเยอะแยะมากมายอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวหาแป๊บนึง นี่ฮะคือความดีงามของตัว telemacro นั่นเองนะผมเห็นปะโอ้โหคือเนี่ยแหละเห็นปะแล้วดูการแยก depth คือแบบโอ้โห สุดเกินนะครับจริงๆมันทำได้ตั้งแต่ X200 Pro แล้วนะผม น่าจะ X100 นะครับแต่ X100 เนี่ยผมไม่ได้เล่นเลยสักรุ่นเลยนะครับก็ผมก็เลยไม่รู้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะตัว X100 Series นะครับผม เห็นนะคือภาพคือ depth ดีมากนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวให้ดูว่า มันจะมีรุ่น เนี่ยผมก็ได้ลองหลายแบบเลยนะผมคือถ้าถ่ายตรงกระจกเนี่ยมันจะมีความสะท้อนอยู่แล้วนะผมแต่ดูการเก็บ detail เนี่ยคือค่อนข้างที่จะเก็บดีเลยนะผม ขนาด เขาเรียกว่าอะไรถ่ายผ่านกระจกนะครับอันนี้ถ่ายผ่านกระจกเลยนะผมภาพมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวอันหาที่ไม่ถ่ายผ่านกระจกแป๊บหนึ่งนะผม น่าจะมีอยู่นะ เดี๋ยวนะ นี่อันนี้ผม เห็นนะ detail อย่างดีเลยแต่ข้อเสียคือ white balance ผมคือสถานที่ที่ผมถ่ายเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างที่จะเหลืองมากเลยนะครับ เวลาถ่ายออกมามันก็เลยเป็นอย่างนี้เนาะ จริงๆมันปรับได้นะแต่ว่าผมรีบถ่ายไปนิดนึงนะผมลืมปรับนั่นเองนะครับ white balance เนี่ย ก็ไปแก้ทีหลังได้เนาะเห็นว่า detail เนี่ยอันนี้วิดีโอด้วยนะ Full HD เองนะผม60 frame rate คือจริงๆผมก็อยากถ่าย 4K แหละแต่ว่าค่อนข้างที่จะกินแมมพอสมควรเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวมาให้ดูนะผม ก็ได้ลองหลายๆอย่างแล้วนะครับผมนะ เนี่ยผมได้ลองแล้วนะผมเห็นไหมถ้าเกิดซูมเนี่ย อันนี้ 3.5x เนาะ เห็นนะ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ อันนี้ไกลขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ แหมโดนบังซะด้วย <laughs> โดนบัง เดี๋ยวรอน้องก็เดินมา ดอนพี่ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อึ๊บ โอเค ประมาณนี้เลย เห็นไหม อันนี้คือระยะน่าจะ 1x เนาะ เพราะว่าตอนนั้นอยู่ใกล้มากนะผม ค่อนข้างใกล้เลยแหละนะครับ <laughs> แล้วดูตรงนี้เห็นนะ 60 frame rate Full HD นะผม ผมไม่ได้ถ่าย 4K มาเนาะ อันนี้คือ depth ของตัว X 200 X 300 Pro นะผม แหมยังติดชื่อเก่าอยู่นะครับ จังหวะนี้ มันก็มีความแยก depth นิดนึงเนาะ แต่ว่า depth ค่อนข้างที่อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเนาะ เพราะว่าอยู่ไกลพอสมควร ไม่ใช่ไกลดิ เขาเรียกว่าอะไรอะ depth กับข้างหลังอะมันอาจจะไม่ได้ไกลขนาดนั้นเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยเบลอเท่าไหร่นะครับ อันนี้ถ่ายโหมดธรรมดานะ ลืมบอกเลย โหมดธรรมดาเลยนะครับ โอเค เรามาดูอันที่เป็นแบบว่าถ่าย fancam นะครับ นี่ผมให้เปรียบเทียบเลยนะผม อันนี้ถ่ายตอนที่แบบอยู่ค่อนข้างไกลมากๆ แบบไกลสุดๆไปเลยนะผม ซูมสุดแล้วนะครับ 20x นะผม <laughs> โอ้โห แล้วดูดิ คนอย่างเยอะนะครับ อันนี้คืองาน TikTok Award นะผม ตอนนั้นนะครับ ที่ผมไปถ่ายมานะ นี่ เห็นไหม อันนี้คือ X300 Pro นะผม อาจจะใช่ป่ะดูก่อน <laughs> โอเค โอเค ใช่ใช่นะครับ นี่คือ X300 Pro นะผม นะฮะ ประมาณนี้เลย นี่ค่อนข้างเบลอร์นะครับ เพราะว่าซูมโคตรไกลเลยก็ว่าได้เนาะอันนี้ นี่ เป็นไงล่ะ <laughs> จริงๆเห็น detail ก็ครบอยู่นะแต่ผมคือจริงๆอะมี X200 Ultra นะผม บวกกับบ้องเลนด้วยนะผม นี่คือ X200 Ultra นะครับ บวกบ้องเลนนะ เห็นไหม โห คือมันต่างกันเลยนะผม <laughs> จริงๆบ้องเลนอะอย่างที่บอกไปว่าสามารถใส่กับ X300 Pro ได้นะผม นี่ เห็นไหม โอ้โห คมเลยนะฮะ เห็นไหม คมจริงๆเนาะ นั่นแหละนะ ก็ตามราคาเนาะ มันประมาณเท่าไหร่อะ 5,900 เนาะ สำหรับเลนส์เพียวๆเนาะตอนนี้นะครับ แต่ถ้าบวกกิฟต์อะไรที่เขาติดอะ กิฟต์ตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็เคส มันก็อีกเท่าไหร่วะ 2,900 ประมาณเนี้ยนะครับ ค่อนข้างสูงเลยนะผม <laughs> นั่นแหละนะครับ ก็ค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันนะเนาะ โอเค นี่ผมแถมให้ด้วยนะผมอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวลองก่อนเปิดเลนส์เนาะ ก่อนเปิดเลนส์เนาะ เห็นไหมนี่คือก่อนเปิดเลนส์พอกดเปิดเลนส์ปุ๊บ นี่ โอ้โห มันต่างเลยนะผม <laughs> ยังโหดนะครับ นี่เป็นไง นี่คือ X300 Pro นะผมบวกกับบ้องข้าวหลามนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ detail ก็ค่อนข้างโหดเลยนะครับผม แต่นี่ภาพจะสั่นๆหน่อย เพราะอย่างที่ว่าไปนะครับ เคส X200 Ultra มันใส่กับ X300 Pro เนี่ยมันค่อนข้างรวมนะครับ แล้วเวทีก็คือพูดง่ายๆคนเยอะนะเนี่ยเดี๋ยวผมจับนะผม นี่ผม vivo มันเปิดตรงนี้อัตโนมัตินะผมเขาเรียกว่าอะไรตัวทัชนะผม เวลาเราทัชหน้าจอเนี่ย ผมเอามือเนี่ยกดอย่างนี้นะครับ เพื่อให้เคสมันนิ่ง อันเนี้ยปล่อย จึ๊บ เอ้ยผมไม่แน่ใจว่ากดอยู่ป่ะ เออ แต่ดูนิ่งขนาดนี้ก็น่าจะกดอยู่นะครับ เห็นไหม 243 ก็คือยังคมได้ขนาดนี้นะฮะ สุดยอด <laughs> บ้องข้าวหลามอะเนาะ นี่อันนี้ก็มีอีกอันหนึ่งเนาะ อันนี้ถ่ายตอนที่ผมจริงๆงานเนี่ย <laughs> ผมวิ่งลงขึ้นลงขึ้นล่างบ่อยมากนะ เพราะคนเยอะแล้วนะผม คือพูดง่ายว่ามาสายนิดนึงนะครับ ก็เลย <laughs> ไม่มีพื้นที่นะผม ผมก็เลยลองขึ้นไปชั้น2 พอขึ้นชั้น2มุมมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็ลงมาชั้นล่างนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ซูมเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> จำไม่ได้ <laughs> เอาเป็นว่าก็ค่อนข้างโอเคนะ น่าจะ 2x อะผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับตัวกล้อง Vivo X300 Pro นั่นเองนะผม ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีคำถามอะไรสงสัยเนี่ย สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายผม